สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ส้มมีข้าว กับอันนี้ค่ะ ปลาจ่อมแห้งเนาะวันนั้นที่กินยังเหลืออยู่หน่อยนึง แล้วก็อันนี้เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆเลยค่ะ ปลาดุกแดดเดียวปลาดุกเค็มแดดเดียว เอามาทอดออกแนวจะแบบไหม้หน่อยๆเพิ่งทอดเมื่อกี้นี้ อุ่นๆเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาร้านะคะ น้ำพริกปลาร้าอันนี้แม่ส้มทำเองค่ะ ผักก็มี เนี่ยใบมะยม ต้นหอม แล้วก็ มะเขือ ผักมีไม่มากค่ะเพื่อนๆ เพราะว่า ผักหมดแล้วแม่ส้มไม่ได้ไป ซื้อที่ตลาดมาค่ะ หาข้าวมานั่งกินเป็นเพื่อนกันเนาะมีสตอด้วยนะจ๊ะ สตอนี่ของโปรดขาดไม่ได้เลย เริ่มต้นขอกิน นี่ก่อน เค็มไม่มากค่ะ อร่อย อร่อย แต่ อร่อยมาก อร่อย ขออภัยด้วยนะคะ เสียงหมามันเห่าคนมาส่งของไม่ใช่หมาบ้านแม่ส้ม หมาบ้านอื่น แกะ เผ็ดแล้วค่ะ อร่อยมาก กินกับข้าวเหมือนคนแก่เลย กินกับปลาเค็ม แถวบ้านแม่ส้มก็ยายเรียกปลาเกลือ <laughs> มันก็จะเค็มมากกว่าหน่อยนึงเนาะ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยค่ะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ